สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกคนนะครับ รอบน้อยพิเศษเมื่อวานนะครับ เข้าตัวเจาะ 61 นะครับผม แล้วก็เข้าเลขฟัน 6 ด้วยนะครับ น้อยพิเศษวันนี้นะครับผม เลขเด่นนะครับ 6 และ 1 นะครับ ฟัน 6 นะครับผม ตัวเจาะนะครับ 6 1 6 0 6 2 6 3 หลุดนะครับ ขยับให้ดูนะครับผม 63 นะครับ 1 3 1 4 1 5 ตัวเจาะนะครับ7ตัวนะครับผม ตัวกันนะครับ 3 4 3 5 4 5 นะครับผม นี่กันนะครับ มีทุนน้อยก็ซื้อตัวเจาะ7ตัวนะครับ เลข3ตัวนะครับผม 6 1 3 6 1 4 6 1 5 นะครับผม น้อยปกตินะครับเมื่อวาน เข้า เมื่อวานน้อยปกติหลุดนะครับผมเมื่อวาน น้อยปกติเมื่อวานหลุดนะครับ เลขเด่นวันนี้นะครับผม 3 และ 5 ฟัน3นะครับ ตัวเจาะนะครับ35 34 37 38 54 57 58นะครับผม ถูกกันนะครับ47 48 78นะครับ เลข3ตัวนะครับ3 5 4 3 5 7 3 5 8นะครับ น้อย VIP เมื่อวานนะครับ เข้าตัวเจาะ92นะครับนะแล้วก็เข้าเลขฟัน2ด้วยนะครับ เลขเด่นน้อย VIP นะครับผม6และ3นะครับ ฟัน6นะครับ ตัวเจาะ6 3 6 4 6 5 6 9ขยับนะโอเค เห็นกันนะครับ69นะครับผม3 4 3 5 3 9นะครับ ถูกกันนะครับ 4 5 4 9 5 9นะครับ เลข3ตัวนะครับ6 3 4 6 3 5 6 3 9นะครับผม เมื่อวานมัดรวมนะครับผม น้อยเฉพาะกิจ หลุดไปนะครับผมนะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมน้อยกิจนะครับ ครับผมบวกมัดรวมนะครับ ส่วนมัดรวมนะครับเมื่อวานเข้า นอยพิเศษกับนอย VIP นะครับผม นอยมัดรวมวันนี้นะครับ ผมให้เลขเด่นนะครับผมนะ4และ3นะครับ ฟัน3นะครับผม ลาวพัฒนานะครับผม งวดที่แล้วนะครับเข้าตัวเจาะ35นะครับผมแล้วก็เข้าเลขเด่น5นะครับผม ลาวพัฒนางวดนี้นะครับ เลขเด่นนะครับผม5และ2นะครับ ฟัน5นะครับผม ตัวเจาะนะครับ5 2 5 1 5 4นะครับผม ก็59นะครับ ถูกกันนะครับผม ตัวเจาะนะครับ2 3 2 4 2 9นะครับผม ตัวกันนะครับ 34 39 49นะครับผม เลข3ตัวนะครับ523 524 529นะครับ แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะครับก็ขอให้ สมาชิกช่อง ลุ้นกันอย่างมีสตินะครับก็ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม